สองร้อยได้ป่าวเนี่ย
เออเอาสำหรับคนที่
เออเออ
อยากได้ต้นไม้พี่เวีย
ครับครับ
ไปดูแล
อืม
ก็เหมือนมีพี่เวียอยู่ด้วย
ครับผม
อ้าโถ
เฮ้ย ว้าวดีแต่ว่าอาจารย์ นะราคานะครับต้นแรกนะครับสองร้อยบาทถ้วนใครจะ
สองพัน มึงคือรถ ราคาต้นไม้กู
เอาสองพันครับสองพันเด้อพี่น้อง
เฮ้ยเขาเขาเฮ้ย มีคนจะเอาโอ้
เนี่ย
นี่เดี๋ยวเขาบอกแถมลายเซ็นโอ้ย
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นใส่กระถางให้
เส้นใส่กระดาษ มันอาจจะประโยชน์เส้นใส่กระดาษก็ได้ค่ะนะ
เอาใส่กระดาษติ
เออเส้นใส่กระดาษให้ได้สี่ต้นสองพันได้วะ
โอ้ยเจ้าไง
ต้นละต้นแรกสองพันบาทนะครับประมูลนะฮะ
มาแล้ว
มาแล้วคุณพิมพ์
คุณพิมพ์
คุณพิมพ์ใช่ไหมผมปักหมุดให้ก่อนนะ
คุณพิมพ์เอาจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะปัก
เดี๋ยวคุณพิมพ์หายไปไหน
คุณพิมพ์ คุณพิมพ์นะ
คุณพิมพ์